วันนี้เป็นวัน
เป็นวันเกิดแม่
เดี๋ยวเราไปตามหาเค้กกันที่
ไปค่ะ ที่โลตัสค่ะ
นะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยฟิล์มใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
อ่ะ เอา
โอ้ยความหัวยุ่งมาก ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พ่อทรงผมเรียบร้อยมากเลยใส่หมวกตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่โลตัสแล้วนะจะมาซื้อเค้กให้แม่เดี๋ยวไปดูเค้กกันดีกว่า เป็นเค้กสเวนเซ่นใช่ไหม
ใช่ วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของแม่นะ เดี๋ยวพ่อกับพี่ฟิล์มเนี่ยกำลังมาเลือกเค้กให้แม่นะ เอากี่ปอนด์ดีพี่ฟิล์ม
ตามงบเลยค่ะ
ตามงบ มีงบเท่าไหร่
ไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆ
เอาเอาดีๆดิ เอามั่วละ มาซื้อของไม่มีงบได้ไงวะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ห้าร้อย
เอาดีๆมีเท่าไหร่
อ่ะแปดร้อยอ่ะ
เอาดูตังค์ก่อน
ตังอยู่ที่บ้านไงเพราะว่าในกระเป๋ามันเป็นตังไอ้นี่
เฮ้ย ตังอะไร
ตังของฟิล์มกับเพื่อน
ฟิล์มเลือกเป็นเค้กอะไรให้แม่
เค้กไอติม
แบบไหนอะ
เอาแบบนี้
กี่ปอนด์
สามปอนด์
สามปอนด์เลยเหรอ
เอาเนี้ย
เอากี่ปอนด์
เอาสามปอนด์ฟิล์มกินเยอะกว่าแม่
อ้าววันเกิดแม่
อ่ะอันนี้นะ
อันนี้เอาที่ชอบใช่ไหมหรือว่าเอาที่แม่ชอบ
เอาที่หนูชอบ
อ้าวมั่วแล้ว
เอาอะไรอ่ะก็นี่ไงช็อกโกแลต
เอาแบบไหนให้แม่นะ
เอาอันนี้
ใช่ป่ะแม่ชอบแบบนี้เหรอ
ไม่รู้แต่ฟิล์มก็ชอบ
อ้าวโอริโอ้เหรอ
ก็มันไม่มีไอทุเรียนให้แม่ปะ
อ่านี่ไง มี
มอคค่ากับฟิลกินไม่ได้
หรอ อ่าสตรอเบอรี่ดีไลท์เออเฮ้ย น่าสนไหมน่าสนไหมสวยนะ
เอาอันนี้
ชอบเปล่า
แต่สตรอเบอรี่เยอะมากฟิล์มกลัวสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวนั่นแหละประเด็น
เอ้ยแต่พ่อว่าอันเนี้ยโอเคนะ
ก็ได้
ฮะ เอานี้เหรออันนี้มีกี่ปอนด์บ้างครับ มีแค่สามปอนด์ ฟิล์มมีตังค์เท่าไหร่
สองร้อยอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้พี่ฟิล์มควักนะครับแน่นอนจริงๆเลย
กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
อะไร
เอาพ่อจ่ายอ่ะ
มั่ว
เอาพอจะควักตังค์มีอ่ะ
ให้ยืม ตอนนี้ได้เป็นแบบไหนให้แม่นะเค้กกัน
อ่านะสตรอเบอรี่ดีไลท์ ว้าว มีตังค์
โอ้ฟิล์มตังเยอะว่ะ <laughs> แล้วผมไม่มีตังอะไรวะ เป็นปีแรกที่ซื้อเค้กให้แม่ปะเนี่ย ใช่ปะ ภูมิใจปะ
นิดนึง
นิดนึง
แปดร้อยยี่สิบห้า
เฮ้ยมันมีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์สิบหรือสิบห้านี่ล่ะ
งั้นก็แปดร้อยก็พอแหละเนาะ
โน่นตรงโน้นไปจ่ายตังค์โน้น อะไรนะพี่พี่ก็บอกว่าไงนะกลับบ้านได้จ่ายตังค์แล้ว
ใช่แล้วเขาไล่แล้ว
อ่าไปกลับ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะปีนี้พี่ฟิล์มซื้อเค้กให้แม่แล้วแม่ร้องไห้
ซึ้ง
แม่ตกใจไม่ใช่ได้ซื้อ
ซึ้งสักนิดก็ไม่มีเหรอ
<laughs> ฮะไม่มีหรอก <laughs> ครับ แม่ตื้นตันจะร้องไห้ กระเป๋าฉีกเลยไหมพี่ฟิล์ม
โล
โล่งเลยอะ ครับเพราะว่าแม่คงจะภูมิใจนะวันนี้พี่ฟิล์มซื้อเค้กให้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่พี่ฟิล์ม ควักเงินเองซื้อเค้กให้แม่ ฟังดูแบบซึ้งไหม
ถึงสี่โอ้โห
<laughs>
ควักไปตั้งเกือบพัน เดี๋ยวอีกสักพักวันเกิดน้องฟิวอีกใครควัก ไม่ใช่ฟิล์มแน่นอน
เราจะเงียบเราจะไม่คุยถึงเรื่องนี้
วันเกิดน้องฟิวอีกแล้ว วันนี้ผิดแผนนะคะ ที่จริงตอนนี้แม่ต้องไปตลาดนะ เพราะว่าตลาดเปิดบ่ายสามนี่ก็ บ่ายสามแล้วแม่ก็ยังไม่ไป แม่รอสามครึ่งใช่ไหม
เอาไปให้แม่เลย
เอาไปให้แม่ โอ้โหแม่เปิดทีวีด้วย
นอนเปล่าวะ
นอนอะไรนอนที่ไหนก็เปิดประตูบ้านหน่อย
ปุ๊บมีปุ๊บบิน
<laughs>
เอ๊ะซื้อเค้กมาให้ด้
เอ
วย
ออกเองนั่นเนี่ย
ย พี่
จริงอ่ะ
ถาม
พี่ฟิล์มกระเป๋าบางเฉียบเลยแม่
หมดไปเยอะเลยเหรอ
เจ็ดร้อยกว่าบาทจากแปดร้อย
โอ้โห
สามปอนด์
ลูกสาวซื้อให้
พี่ฟิล์มบอกว่าไงรู้ป่ะเดี๋ยวรอแม่ไปตลาดแล้วเอาเค้กใส่ตู้ไว้ให้ไม่ทันละแม่ไม่ไปวันนี้
ไม่เอา
ฟาวเลย
แม่อยู่บ้านรอ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรก็ได้ให้เราเหมือนกันใช่ป่ะพี่ฟิล์ม
แม่จะกินเลยใช่ไหม
แม่เห็นอะไรไม่รู้อันเนี้ยอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นซอสราดด้านหน้า
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งแม่ท็อปปิ้ง
โอ้มีท็อปปิ้งด้วย
สตรอเบอรี่
เซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ย
แม่ต้องเห็นลายโหน่ากินมาก
จริงป่ะ
แม่แช่เหอะมันจะละลาย เดี๋ยวพี่ไม่
เดี๋ยวอันนี้ต้องไปข้างล่างก่อนมันแข็ง
อ่าไม่เป็นไรแม่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะพี่ฟิล์มนะเดี๋ยวไว้เป่าตอนเย็นเนาะ
ดูดูฮีโร่มองฮีโร่บอกอะไร
ฮีโร่อยากกินใช่ไหม
อะไร เค้กก้อนที่ฟิล์มซื้อให้แม่นะคะ เดี๋ยวจะมาเป่าในตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย